ซึ่งตอนนี้ทางแม่เลี้ยงวรรณี ลิทองกูล กรรมการผู้จัดการบริษัท วี พี เอ็น Collection จำกัด ได้ทำการส่ง
สงน้ำและท่านก็จะกลับไปนั่งที่
น้ำพระรัตนมหานทีศรีหริภุญชัยพระ ต้องขออนุญาตบรรยายเพราะว่าบางท่านอาจจะไม่เห็นนะคะ
ท่าน ผู้ที่ท้องถิ่น พี่น้องที่รู้จัก แม่เลี้ยงวรรณี แล้วก็ บรรดาสื่อมวลชน รักนะครับ ความศรัทธา หรือความ
ครับกราบว่า เป็นตัวแทนท้องถิ่นนะครับได้กล่าวอวยพร ในแทนท้องถิ่นของเชียงใหม่ตรงๆเป็นอดีตสวของจังหวัดเชียงใหม่นะครับนะครับ ได้มอบพวงมาลัยแล้วก็ รดน้ำดำหัวสระเกล้าดำหัวท่านแม่เลี้ยงนะครับ ตำรวจโทกฤษภาพลยิ่งสาครผู้บัญชาการ
ลูกกำเมืองเนาะจ้ะ แม่ส่วนใหญ่ที่นี่เป็นทุกคนผมมีไผ่มาเน่งมีแต่เน่ง สังคมจ้ะ ก็วันนี้เป็นวันที่มงคลทุกๆปีที่สหายที่เขาเคารพรักนับถือกันก็จะมาฮือกำลังใจแล้วก็มาฮือพร ที่จะต้องไปทำงานทุกๆปีแต่ละปีก็ถามว่าทำงานอย่าง